เหรียญครุฑ10 บาท2สีนะคะ เป็นเหรียญยอดนิยมสุดนะคะ หาไม่ยากนะคะ เพราะจำนวนผลิตเขาเยอะมาก แต่เขาได้รับความนิยมสูงสุด จึงเป็นเหรียญยอดนิยม เป็นเหรียญอันดับหนึ่งของเหรียญ10 บาท2สีค่ะ เหรียญ10 บาท2สีวาระ ครุฑนะคะที่เราเรียกกันนะคะ ครุฑ10 บาท2สี จำนวนผลิตทั้งสิ้นนะคะ10 บาท2สีจำนวนผลิตทั้งสิ้น5 ล้านเหรียญค่ะ ผลิตไม่น้อยเลยนะคะ5 ล้านเหรียญแต่ ได้รับความนิยมสูงสุดนะคะ ราคาจึงแพงสุดในบรรดาเหรียญ10 บาททั้งหมดค่ะ จริงๆที่เขาผลิตน้อยอ่ะ1 ล้านเหรียญนะคะ แต่ครุฑนะคะจำนวนผลิตนะคะถึง5 ล้านเหรียญค่ะ แต่ด้วยความที่เขาเป็นครุฑเขาได้รับความนิยมสูงสุด ราคาจึงแพงที่สุดในบรรดาเหรียญ10 บาท2สีทั้งหมดนะคะ รองจากคู่คี่สูสีกันกับเอเปกนะคะ ทั้งที่เอเปกนะคะจำนวนผลิต 1 ล้านเหรียญค่ะ ส่วนครุฑนะคะ5 ล้านเหรียญแต่ได้รับความนิยมสูงสุดนะคะ ราคาจึงแพงสุด มีความต้องการสูงสุดค่ะ